พวกเราต้องจัดปาร์ตี้กันด้วย แล้วก็ต้องชวนคนที่โรงเรียนมาด้วยนะ แล้วอย่าลืมแต่งหน้าให้ฉันด้วยล่ะ ได้เลยจ้า เจ้าหน้าที่เขาอยู่ไหนกันนะ ฉันอยู่นี่ค่ะ หยุดกดกระดิ่งได้แล้วมั้งคะ พวกเราต้องการกุญแจห้องด่วนเลยค่ะ คุณเป็นนักเรียนใหม่เหรอคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ ตอนนี้เรามีการประกวดตกแต่งห้องกันด้วยนะคะ พวกคุณมีโอกาสได้เงิน 100,000 ดอลลาร์ด้วยนะ ว้าว ไม่อยากเชื่อเลยอะพวกเราต้องทำอะไรบ้างเหรอคะ เดี๋ยววงล้ออันเนี้ยจะช่วยพวกคุณเลือกสีที่พวกคุณต้องใช้เองค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้สีชมพูไปเลย เอากุญแจไปได้เลยค่ะ ฮะ ฉันนี่โชคดีจัง ฉันชอบสีนี้ที่สุดเลยอะตอนนี้พวกเรามาดูสีของผู้เข้าแข่งขันอีกคนกันเลยดีกว่าค่ะ เร็วเข้า สีดำงั้นเหรอ ก็ดูดีอยู่นะคะ นี่กุญแจของคุณค่ะเจ๋งไปเลยล่ะ ฉันฝันถึงเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว ตอนนี้พวกคุณเริ่มกันได้เลยนะคะ เริ่มการแข่งขันได้เลยค่ะ โชคดีแล้วกันนะคะ ดูเหมือนพวกเราต้องไปทางนี้นะ ห้องมันจะใหญ่แค่ไหนกันเนี่ย พวกเราต้องอยู่ที่นี่เนี่ยนะ ใช่แล้วล่ะ นี่เธอไปเปลี่ยนชุดตอนไหนกันเนี่ย ว้าว ฉันใส่ชุดสีชมพูหมดเลยเหรอ ฉันก็ใส่ชุดสีดำเหมือนกันนะโอ้ฉันชอบสไตล์นี้มากเลยล่ะ ดูเหมือนพวกเราต้องเริ่มทำงานกันแล้วล่ะ จริงด้วย พวกเราไปเดินดูรอบๆกันหน่อยดีกว่า นี่คนเช่าคนก่อนเขาทำความสะอาดเป็นบ้างไหมเนี่ย แซนดรา ดูนี่สิ เธอเป็นไรหรอ เขาน่ารักมากเลยอะเจ๋งไปเลย ตอนนี้เรามาเลี้ยงเขากันดีกว่านะ ฉันต้องโทรหาบริษัทกำจัดแมลงหน่อยแล้ว นี่อย่าพูดแบบนั้นต่อหน้าคุณสไปกี้นะ งั้นฉันว่าเรามาทำความสะอาดที่นี่กันก่อนดีกว่า เรามาเริ่มกันเลย ดูเหมือนว่าห้องนี้ก็ต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน แต่มันไม่ได้ง่ายเหมือนการเปลี่ยนชุดหรอกนะ ท่าทางมันต้องใช้เวลาเยอะเลยล่ะ นี่พวกคุณทำอะไรอยู่เนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวฉันค่อยมาก็แล้วกัน ฮิวเริ่มจะเหนื่อยแล้วล่ะ แต่ขั้นแรกของพวกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จริงด้วย ห้องนี้ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเนี่ย ฉันว่าเรามาเปลี่ยนให้มันเป็นสีชมพูดีกว่า เธอว่าไงนะ ฉันไม่เอาหรอก ไม่ ฉันไม่อยากได้สีชมพูที่ไหนทั้งนั้นแหละ พวกเราต้องจัดการมันแบบนี้สิ แบบนี้เนี่ยนะ <laughs> อุ๊ย ไม่ใช่แบบนี้หรอก ฉันหมายถึงแบบนี้น่ะ มันต้องใช้สีดำสุดคลาสสิกแบบนี้ งั้นเหรอ ห้องของฉันต้องเป็นสีชมพู ไม่ มันต้องเป็นสีดำ อ๋อเหรอ งั้นตอนนี้ก็แยกกันไปทำเลยก็แล้วกัน โอเคไหมอะไรของเธอเนี่ย เธอรู้อะไรไหมฉันก็ว่างั้นแหละ ตอนนี้พวกเราเป็นศัตรูกันแล้วนะ พวกเราต้องมาแบ่งห้องนี้กันก่อนแล้วล่ะ จากนี้ไปอย่าเข้ามาในนี้อีกนะ เราต้องใช้สกอตเทปแบบนี้จริงๆหรอ ไม่นะ อย่าเข้ามาในนี้นะ เดี๋ยวฉันจะออกแบบห้องฉันให้สวยที่สุดเลย ยังไงห้องฉันก็สวยกว่าแน่นอน โอ้มีชุดจำสูตรสีชมพูด้วยเหรอเนี่ย ฉันว่าฉันต้องใส่ชุดแบบนี้ในการทาสีหน่อยแล้วล่ะ หวังว่าจะใส่ได้พอดีนะ มันเหมือนกับถูกสั่งตัดมาเพื่อฉันเลยอะฮะแซนดรา นี่เธอจะใส่ชุดนั้นจริงเหรอ ไม่ต้องห่วงฉันหรอกจ้ะเยบาร์บี้ เออเห็นไหมล่ะ ชุดฉันก็มีสไตล์เหมือนกันแหละ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดหน่อยดีกว่า ฉันว่ามันก็เหมาะกับฉันอยู่นะ ใช่ไหมล่ะ ฉันมีสีชมพูเยอะเลยแซนดรา ถ้าสีของเธอหมดก็มายืมฉันได้นะ ไม่มีทางหรอกยายตัวแสบ เพื่อนจ๋า ฉันมีสีของฉันเยอะเลยล่ะ งั้นก็ได้ เต็มที่ไปเลยจ้ะ โอ้ นี่มันหัวใจเหรอเนี่ย ฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะว่าจะใช้มันทำอะไรดี ดูแล้วก็เรียนรู้ไว้ซะ นี่เป็นไอเดียที่ดีมากเลยแต่ฉันไม่ลอกใครแน่นอนฉันต้องตัดมันให้ออกมาเป็นรูปดาวหน่อยแล้วใช่แล้วล่ะเธอนี่แบ๊วสุดๆเลยนะ โชคดีจังที่ฉันได้สีดำขึ้นและลง นี่มันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะเนี่ยว่าแต่ฉันจะทำอะไรได้แล้วยังไงฉันก็ต้องทาสีนี่นา ลาลาลาฉันว่าทาอีกรอบดีกว่ายิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเธอเป็นไงบ้างเพื่อนสบายดีเธอก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนี่แหมฉันต้องรีบหน่อยแล้วล่ะดูเหมือนสาวๆจะมั่นใจกันมากเลยพวกเธอไม่ยอมกันง่ายๆแน่นอน ทำไมเธอต้องมามองฉันแบบนั้นด้วยอ่ะฉันว่าเธอน่าจะไปส่องกระจกบ้างนะนี่เธอขี้โมโหเหมือนกันนะเนี่ยฉันไม่เห็นอยากสนใจวงล็อกพวกนั้นเลย นี่แหละขั้นตอนสุดท้ายเรียบร้อยละ ดูเหมือนว่าสีจะหมดแล้วด้วย รอดูเวทมนต์ของฉันได้เลย <laughs> ไหนอะ แล้วแบบนี้ล่ะเป็นไง ก็ไม่แย่นะแต่ไม่เห็นจะเซอร์ไพรส์ตรงไหนเลยดูสิ ห้องฉันมีทางช้างเผือกด้วย ฉันว่าแบบนี้เธอคงต้องมาอิจฉาฉันแล้วล่ะ นี่มันก็แค่เริ่มต้นเท่านั้นเดี๋ยวฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเองงั้นตอนนี้เรามาดูกันหน่อยไหมว่าใครจะทำของตกแต่งที่นี่ได้สวยกว่ากันฉันว่าฉันใช้ผ้าแบบนี้ดีกว่าเหรอจ๊ะไอเดียนั้นไม่เห็นจะดีตรงไหนเลย มันตัดง่ายมากเลยอย่าเพิ่งยอมแพ้นะแซนดราอู้ดูเหมือนว่าค้างคาวของฉันจะดูดีกว่าของแบดบอยอีกนะจริงๆแล้วฉันชอบซูเปอร์กายมากกว่าเยอะเลยฉันว่าสีแบบนี้ต้องเหมาะกับที่นี่มากแน่นอน ฮะเตรียมตัวดูโชว์สุดพิเศษได้เลยจ้านี่แซนดราเธอไปเรียนนินจามาหรือเปล่าเนี่ย มันสวยมากเลยอะห้องฉันต้องดูมีเอกลักษณ์มากแน่นอนเธอว่าไง ฉันว่ามันขาดอะไรไปอย่างนะ ใช่แล้วล่ะเตียงนอนไง วิว ฉันว่าฉันพักก่อนดีกว่า ว้าวเธอไปเอาผ้าแบบนั้นมาจากไหนกันนะ ตอนนี้ฉันต้องฝันดีแน่นอน เตียงของฉันต้องดีกว่าของเธอเยอะเลยถ้าดูจากหน้าของเธอแล้วฉันว่ามันต้องดูดีมากแน่เลยใช่ไหมฮะนี่เธอล้อฉันเล่นหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ อุ๊ปส์ฉันก็เปลี่ยนชุดได้เร็วเหมือนกันนะว่าแต่ฉันจะทำอะไรกับผ้าพวกนี้ดีฉันว่าฉันใช้มันตกแต่งขาเตียงหน่อยดีกว่า แล้วก็ต้องเพิ่มของตกแต่งเล็กๆน้อยๆเข้าไปด้วย ดูเหมือนว่าแซนดราจะได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนของเธอนะ โอ้ทำไมฉันไม่เคยคิดเรื่องการตกแต่งใต้เตียงแบบนั้นมาก่อนเลยนี่อย่ามากวนฉันสิเธอนั่นแหละอย่ามาขวางทางฉันฉันมีไอเดียดีๆอีกเยอะเลยล่ะนี่เธอมาทำอะไรบนเตียงฉันน่ะฉันนอนกินน้ำอัดลมอยู่นี่ไงไม่เห็นเหรอแต่ว่านี่มันเตียงฉันนะไม่เห็นจะมีป้ายชื่อเธอตรงไหนเลยกลับเข้าไปในความมืดมนของเธอเดี๋ยวนี้เลยไม่อายบ้างหรือไงเนี่ยฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเธอจะได้ไม่เข้ามาในที่ของฉันอีก โอ้เรียบร้อยอะไรกันเนี่ยยังไงพวกเราก็เป็นรูมเมทกันฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะเธอจะได้ไม่เข้ามายุ่งกับห้องของฉัน ฮะของฉันสวยกว่าของเธอเยอะเลยนี่เธอกล้าดีมากเลยนะแหมงั้นก็ได้จ้ะของฉันมีกากเพชรด้วยนะตอนนี้ของเธอมันดูไม่ค่อยมีเงินเลยอะขอโทษทีนะแต่ฉันว่าเธอคงต้องผิดหวังแล้วล่ะมันสวยมากเลยอะ นี่แหละคือห้องนอนของฉัน ขอบคุณสำหรับไอเดียดีๆนะ ถึงเวลาที่ฉันต้องหยุดก่อสร้างแล้วมา enjoy กับผลงานของฉันแล้วล่ะ เธอรู้อะไรไหมห้องฉันน่ะดูดีกว่าเยอะเลยฉันว่าเธอคิดไปเองคนเดียวแล้วแล้วนะดูเหมือนว่าโต๊ะข้างเตียงก็ต้องแบ่งเป็นสองฝั่งเหมือนกัน แน่นอนว่ามันต้องเหมาะกับสไตล์ของพวกเธออยู่แล้วฉันวาดรูปนี้เองเลยนะ ฉันว่าห้องของเธอมันดูเหมือนว่าจะมีอะไรไหมนะศิลปินของฉันเก่งกว่าเยอะเลยล่ะวันนี้ฉันทำงานหนักมากเลยต้องแต่งหน้าเพิ่มหน่อยละ ดูเครื่องสำอางพวกนี้ของฉันสิ แต่การแต่งหน้าบนเตียงโดยไม่มีกระจกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ฉันว่าฉันดูแล้วล่ะฉันต้องทำโต๊ะเครื่องแป้งของฉันหน่อยแล้วขอโทษทีนะจ๊ะผ้าปูที่นอนแต่ฉันต้องใช้นายไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วล่ะนี่ไงมันดูดีสุดๆเลย ตอนนี้ฉันก็มีที่วางเครื่องสำอางแล้ว ถึงเวลาไปนอนพักก่อนแล้วล่ะ มัชเมลโล่พวกนี้มันทำให้ฉันมีแรงบันดาลใจมากเลยฉันต้องตกแต่งที่นี่ให้เป็นพื้นที่สำหรับการสักสักหน่อยแล้วสวัสดีค่ะเชิญเข้ามาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะฉันกะว่าจะมาสักหน่อยนะคะต้องนั่งตรงไหนคะนั่นไงคะฮะนี่มันอะไรกันเนี่ยว้าวมีชิงช้าด้วยเหรอฉันไม่เคยเห็นเลยแบบนี้ในหอพักมาก่อนเลยอะแหมงั้นก็เรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะส่งมือมาเลยค่ะเอ้า มันก็เจ็บเหมือนกันนะคะเนี่ยเอ้าตอนนี้เจ็บมากเลยอะค่ะนั่งนิ่งๆแป๊บหนึ่งนะคะโอ้โหเมื่อไหร่จะหายเจ็บสักทีอะเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้เสร็จแล้วค่ะว่าแต่ทำไมรอยสักไม่เห็นสวยเลยอะแบบนี้ทุกคนต้องหัวเราะเยาะฉันแน่เลยก็คุณขยับตลอดเลยนี่คะไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลยอะแล้วคุณไม่จ่ายตังค์ฉันเหรอคะ ฉันว่าฉันมีแผนแล้วล่ะฉันจะลองแกล้งเธอดูหน่อยดีไหม มันก็จั๊กจี้เหมือนกันนะเนี่ยเธอไม่กระดุกกระดิกเลยอะ เอ้าเซนดราเอาเจ้าแมงมุมของเธอออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ มันเจ็บมากเลยอะนี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยมันแค่ปากกา marker นะจ๊ะนี่มันไม่ตลกเลยนะแบลแบลแบลฉันว่ามันก็ตลกดีออก ทำไมเธอไม่วาดรูปน้องแมวหรือไม่ก็ผีเสื้อกันนะ เอ้ยไม่เป็นไรตอนนี้ฉันต้องผ่อนคลายหน่อยแล้วล่ะโชคดีนะ ที่มีอ่างอาบน้ำส่วนตัวแบบนี้ด้วย ฉันคิดถึงของพวกนี้มากเลย ต้องลบรอยสักพวกนี้หน่อยแล้วล่ะ เรียบร้อย แบบนี้ดีขึ้นเยอะ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยฉันก็มาอาบน้ำไงจ๊ะหวังว่าเธอจะไม่ว่าอะไรนะ นี่ตอนนี้ฉันอยากอยู่คนเดียวอะ ฉันอยากแช่น้ำอัดลมมากเลย อิวฉันว่ามันดูไม่ค่อยดีเลยอะ มันต้องเป็นสีดำแบบนี้ด้วยเหรอก็ใช่อะสิเธอนี่ไม่เข้าใจคำว่าสีสันเอาซะเลย ฉันเอาอย่างอื่นมาด้วยนะคุกกี้ช็อกโกแลตชิพไง ดูเหมือนว่าแซนดราจะจริงจังกับการแข่งขันนี้มากเลยไม่มีอะไรมาขัดขวางเธอได้หรอก ฉันชอบมันมากเลยอะ ดูน่ากินมากเลยต้องรอหน่อยแล้วล่ะอุ๊ยตายแล้วนี่เธอจริงจังหรือเปล่าเนี่ย มันอร่อยมากเลยโอ้ฉันว่าไม่แล้วล่ะ จริงจังปะเนี่ย ไอเดียนี้แย่สุดๆเลยอะฉันต้องรีบไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้ว สุดท้ายฉันก็ได้อยู่คนเดียวสักที เธอชอบเข้ามากวนฉันตลอดเลย เกิดอะไรขึ้นกับโถส้วมของฉันน่ะ ทำไมเป็นสีชมพูแบบเนี้ย โอ้ฉันคงไม่มีทางเลือกแล้ว ต้องรีบจัดการด่วน เร็วแซนดรา ยังไงเธอก็ต้องทำได้ โอ้ไม่นะ ฉันทำไม่ได้หรอก นี่มันแย่มากเลย เมกสาวๆ ฉันมาดูห้องของพวกเธอแล้วละจ้า ว้าว ฉันเข้าห้องผิดหรือเปล่าเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะเลยอะ วันนี้มันเป็นวันแข่งขันวันสุดท้ายแล้วนี่นา แหม ฉันต้องให้คะแนนก่อนแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันพาไปดูห้องของฉันนะคะ ไม่ค่ะ มาดูห้องฉันก่อน หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันว่านี่มันมากเกินไปแล้ว ฉันไปก่อนละ นี่พวกเราตกรอบแล้วเหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ นี่ ฉันว่าพวกเรามาดีกันดีกว่านะ จริงด้วย ฉันกำลังพูดอยู่เลย พวกเราอย่าทะเลาะกันอีกเลยดีกว่านะดีจ้า คุณชอบห้องของใครมากกว่ากันเหรอ ระหว่างห้องสีชมพู หรือว่าห้องสีดำ พวกเรากำลังรอความเห็นจากทุกคนอยู่นะ ทุกคนจำรอยสักที่แซนดราสักให้ฉันได้ไหม บอกกันมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่างว่าเธอสักอะไรให้ฉันเหรอ แล้วเจอกัน